สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับฮานอยปกตินี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลาหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ เมื่อวานนี้ออก ห้าสองเก้า กับสี่เจ็ดนะครับให้สี่กับห้านะครับให้สี่กับห้านะมาสี่นะครับ สี่เจ็ดไปถึงไหม อืม ไม่เข้านะไปเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ มันมาสี่เจ็ดเข้าแต่ตัวเด่นนะเข้าแต่ตัวเด่นนะครับก็แบบนี้แหละมันจะตัวเด่นมันชอบมามาอยู่ตัวเด่นโอเคอยู่แต่คู่เจาะมันจับยากอยู่ก็จับพยายามจับช่วยๆกันด้วยนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับอย่าลืมกดสติ๊กเกอร์ส่งหัวใจมารูปหัวใจรูปอะไรก็ได้ให้อาจารย์นะครับเพื่อนที่มันจะได้เชื่อมโยงกันนะครับประมาณนี้นะ ครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับเอาเราก็มาชมเลยนะครับว่าวันนี้ จะมีอะไรบ้างนะครับออกหกโมงครึ่งนะหกโมงเย็นนะหกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมาวางเลขให้ท่านเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะอ่าครับส่วนใครจะนำไปใช้อย่างอื่นนำไปใช้อะไรๆก็สุดแท้แต่ละคนนะครับ รุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับเอาเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้ มีอะไรบ้างนะครับอืม ตามนี้เลยนะครับ ห้ากับหกนะ ห้ากับหก คู่ของเขาก็หนึ่งกับสองนะครับ ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งสองนะ เอาเราก็มาจับคู่กันดูที่ว่ามีอะไรบ้างครับ ห้าเก้าหกเก้า ห้าศูนย์หกศูนย์ ห้าหนึ่งหกหนึ่ง ห้า ห้าสองหกสองนะครับตามนี้นะครับเราเน้นที่หนึ่งกับสองใช่ไหม เราก็มาดูตรงนี้นะครับอืมหนึ่งกับสองอยู่ตรงนี้นะ หนึ่งกับสองอยู่ตรงนี้ อืม หนึ่งกับสองตัวนี้เด่นนะครับเห็นนะเราเน้นที่ห้ากับหกนะขอฟันธงที่ห้านะครับ ห้าก็จะอยู่ตรงนี้นะครับห้า ครับห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้าหกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกนะครับเพราะว่าเราเน้นตรงนี้นะครับหนึ่งสองนะครับชุดวินตรงนี้นะครับ สายรูดสายวิ่งก็เน้นที่ห้านะครับ อืม ครับตามนี้เลยนะครับ ห้าเก้าเก้าห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสองสองห้าเป็นหลักนะหกหนึ่งหนึ่งหก หกสองสองหกนะครับตามนี้เลยนะครับ อ่าจดเอาครับจดเอา capture หน้าจอเอานะครับตามนี้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับวันนี้ก็มีตามนี้แล้วกันครับสวัสดีครับ